สิบวิพี่เข้ามาเลยโอเคโอเคโอเค
ออกมาเลยอ่ะกลัวป่านนี้วาหายไปเลยจัดเลยไม่เข้ามา
ใครใครมันจะโง่ยืนรอบัฟวาร์ปหายไว้สัตว์
มีนะมีนะ
พี่แปลงไงเมื่อตอนสอง
มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละ
ไม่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 
อย่าไปพูดถึงเลยพี่
เมื่อส่งดอกไอ้เหี้ย
เมื่อทรงอย่างแบด
ไอ้เหี้ยกูตีเข้าสองพันตรงยังแบ
โอ้ย
ตีดิน
เราต้องใช้ท่าไหนวะเนี่ย
เตะ
เฮลิคอปเตอร์ไงเดียวเฮลิคอปเตอร์
เตะกับมังกรเตะกับมังกร
เตะกับมังกรเหรอเฮลิคอปเตอร์ค่อยค่อยใช้กับหมอ
กูลืมกดอะไรไปเนี่ยฮัลโหล
ทำไมยามีแค่สามแถววะไอ้แจ็ค
ยังไม่เข้าเลย
มาช่วยแล้ว
กดยากดยาป่า
เฮลิคอปเตอร์เดี๋ยวใช้เฮลิคอปเตอร์
แล้วก็แล้วก็คัมภีร์อ่ะไว้ช็อกกดยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวใช้เฮลิคอปเตอร์
รักนานๆรักนานๆกดด้วยแล้วก็ยาป่าเลือดสี่แบบอ่ะ
อยู่เฮลิคอปเตอร์ก่อนนี้
ทำไมโดนแค่สองหมื่นหนึ่งล่วงวะเฮียงง
แข็งแล้ว
โอ้พี่เจียวตีมันตั้งสามทีสี่ทีไม่แข็งเลยเฮีย
อุ้ย
ธรรมดาเดี๋ยวขอกินยาโดบก่อนได้ป่ะแป๊บนึง
น่าจะกุดไม่ขึ้นแล้วแหละตรงเนี้ย
นุ้ยแรงนะ
ปกติเทพต้องแซวกูแล้วไม่แข็งเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่ทันนี่เฮียโฟกัสอยู่ไง
ไม่ใช่คนละเทพ
อ้าว
คนละยา
หมายถึงเทพนั่นแหละหมายถึงเทพนั่นไงกำลังโฟกัสอยู่
มันรู้อยู่แล้วไงพี่เจียวมันก็เลยแบบ
ตัด
สงสาร
วิ่งมา
ไปหมดแล้ว
โอ้พูดอย่างนี้ไอ้สัตว์กูเสียเครดิตกับกับน้องวอดก้าหมดเนี่ยไอ้เหี้ย
พูดไปเหมือนรังแกเหรอเทพบอกว่าพูดไปเหมือนรังแกพี่เจียวเปล่าๆอุ้ย
มีเครดิตด้วยเหรอ
ว้าย
ใจร้ายพูดอย่าง
แรงอ่ะ
อุตะ
คุณพระ
เดี๋ยวนะใครอุตาวะเหี้ยโคตรแก่
เอาอุตา
เดี๋ยวนะ
อุตาไอ้สัตว์
ต่อยหมอยต่อยหมอยมาลงวอลด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ยใครว่าพี่ท็อปแก่วะไอ้สัตว์
ไม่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 มีใครว่าเลยค่ะ
ไอ้เหี้ยนะยังไม่แก่ไอ้สัตว์
นะแค่ชรา
เออ
โอ้ยกูล้ม
โอ้
คนละภาพ
หนักกว่าแกอีก
แปลก
อ้าวอ้าวช็อต feel กันหมดเลยเงียบหมดเลย
ตั้งใจเล่นอยู่ตั้งใจเล่นอยู่
ตั้งใจวอลหรือเปล่าเออ
ตั้งใจเล่นอยู่
เมมอยู่เมมอยู่
ทำไมผมไม่ไม่แข็งแกร่งเหมือนคนอื่นเล่นเลยวะ
เตะธนู
ไม่ถึงตัวเลย
โอ้ยสะท้อนไอ้สัตว์เอ้ย
ธรรมดานา นามาวอทีไง
เขาขยันตีปั้นกันจังวะ
ก็อยากจบปั้นไง
เขาจบปั้นเหรอ
ไม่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 
จบไม่จบไม่จบ
เดี๋ยวเขาไม่ได้ airtime
เออ
แล้วมาเล่นกันตรง
กูไม่ได้วอแค่วันเดียวทำไมกูกากกาก
ว่าแล้วคิดไว้แล้วว่ามันแข็งแน่
เฮ้ยเดี๋ยวนะโวมิทอศูนย์หกใช่ปะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
เรื่องปกตินะ
กูลืมกดอะไรเปล่าวะเดี๋ยวกูดูก่อน
อืมไอ้เหี้ยแทงไม่
ดาบในบ้านดาบในบ้าน
ไอ้เหี้ยแทงไม่ออกไอ้สัตว์
สกิดรักตรงป่าไผ่นะ
พดพด
ปากก้า
พี่ก็เดี๋ยวเล่นในบ้านก็ได้นะ
ทำอะไรก่อน
เฮ้ยแข็งว่ะแข็ง
หมอฮิวนะ
เกิดหม
เกิดหมอเกิดหมอให้หน่อยครับแดงโม
โอ้โหแข่งอีกแล้ว
กล่องไม่ปั๊มอ่ะฮัลโหล
เปิดกดใหม่พี่
โมตรงนี้หมอเยอะจังวะ
เอ็ดดี้
แตกละ
เฮียไม่หลบเลยสัตว์
สกิลักมะขาม
ไม่หลบไม่เฮียทั้งนั้นในสัตว์
โอ้โหหลบหลีกสองรอบแก้ให้หน่อยจ้าคนสวย
ใครรู้ว่าสวยแก้ให้หน่อย
โอ้น่าจะไม่มีใครแก้มึงงั้นอะ
แล้วไม่แล้วแล้วเมื่อกี้กูเป็นคนเมื่อกี้กูเป็นคนกดแก้
โอ้โหโหไกล
สวยมากน้องแจ็ค
เอานี่ไง สวยมากก็ถูกต้องแล้ว
กูเป็นคนสวยไปแล้ว
สวยที่สวยที่แปลว่ายอดเยี่ยมไง
สวยที่ใจไงแจ๊คสวยที่ใจ
ไม่ได้ดี
สวยอยู่
ห้าหมื่น
สวยพี่เดียวสวย
สวยอยู่สวยอยู่
อย่า กลัวไม่เอ้าไอ้แจ็คแม่ทัพนี่หว่ากูวิ่งไปแจกรัวๆเลยสัตว์
ไม่เป็นไร
สวยอยู่
โอ้โหแข็งกูแข็งแต่กูเกิดแต่กับกู
เทพข้ามันเทพ
พื้นที่มีแต่ธรรมะวะอาธรรมไปไหนหมดฮัลโหล
โอ้อ่ะ
แล้วพี่พี่ก็ไปกลางกลางอะเขาดันเข้ามาแล้วนะเขาดันเข้ามาแล้ว
มีใครไม่ตายเลยเว้ย
ไอ้
เต็มบ้านเลยครับโอ้เจ็ดหมื่นเลยเหรอ
โอ้ยไอ้เฮียทวนแทงกูสองตัวพร้อมกัน มันวิ่งเข้าบ้านทวนสองตัวฮันหนึ่งตัวธนูหนึ่งตัวเข้าบ้าน
Let's go let's go let's go
พื้นที่เนี่ยโหแข็ง
เกิดมากันบ้านเกิดมากันบ้าน
ได้แล้วครับเพื่อน
แข็งอีกพี่แข็งอีกพี่แข็งอีก
แล้วกูตายแล้วช้า
แข็งปิดปานกู
เข้าพร้อมกันได้ปะ
พี่ไวไวเกิน
รอแป๊บนึง
สิบสอง
หนึ่งสองสามกูนับถึงสามกูเกิดแล้วไม่รู้ใครเกิดหรือยัง
ผมครับอยาก
ยังไม่มีใครขึ้นเลย
เนี่ยเห็นปะ
โอ้ เนี่ยกูกูแค่กูฆ่าแล้วกูตายพอดี
ไม่ได้
จะมาตีไม่ได้
โอ้ย
ข่วยมา
ค้างไอ้
ไอ้เหี้ยมาค้างตอนพี่เจียวแข่งไอ้สัตว์ละวอหนึ่งแม่งจะแข่งสักทีหนึ่งไอ้เหี้ย
ไอแปงไอแปงอัดคลิปอยู่ปะ
อัดอยู่
เกมหัวควยทำเฮียอะไรกันอยู่ไอสัตว์
นอนอะดิทำอะไรอะตอนนี้
ค้างด้วยอ่ะ
พี่โพสกับสกิดรักวิ่งไปป่า
ไอ้เหี้ยเป็นมาสองอาทิตย์แล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ป่าไหนบนหรือล่าง
นี่
ป่าเอ็น
ป่าเอ็น
ทีมพี่มีแต่คนเก่งๆแล้วน้องมาพูดอย่างนี้ได้ไง
เอ็นวะ
แจ็คแจ็ค
เฮ้ยฉันโดนลุมช่วยด้วย
อะไรอะไร
ถ้าเอ็นคือฝั่งตรงข้ามนะ
โอ้โหตาย
น้องบอกเอ็นไปอีกแถบนึงเลย ถ้าน้องบอกเอ็นไปอีกแถบนึงเลย
ใช่เหรอ
ใช่
ยิงสวนมาจริงเนี่ย
ออดก้าหลงทิศว่ะไอ้เอ้ย
หลงไม่เคยแอบ
โอ้โห
เฮ้ย
มึงก็ขยันเฝ้าบ้านกันเกินไอ้เหี้ยมีคนวิ่งไม้ตีมั่งไหมเนี่ย
โอ้ยเอ้ยบวกสิบสอง
ขวาหมอเยอะนะ
ขวาหมอเยอะ
มะขามหมอ
เนี่ย
สองล้าน
กูไม่ได้เลย
สองล้านตัว
เร็วเวอร์ไม่ท้อ
โอ้ยดาบ
ไปดิไปดิไปดิ
ทางไหนดี
แข่งแล้ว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 ฮัลโหล
สวย
ไหน
อยู่บ้าน
พี่ตีตีตัวเดียวดิตี
แล้วโดน
เนี่ยโดนแข่งเหมือนกัน
โอ้ไม่มีใครเลย
แข่งแล้วอยู่บ้าน
มันโดนแข่งอยู่ข้างกันนะ
โมโมออกเล่นไปเล่นข้างนอกก็ได้ตรง
ไอ้เหี้ยมันไม่ค่อยตีไหวสัตว์แม่งโคตรแม่ง
มันไม่ค่อยตีกูรู้สึกว่ามัน skill แล้วมันไม่ออกอ่ะไอ้เหี้ย
แม่งแล้วนินกูโห
กำลังวิ่งออกมากำลังวิ่ง
ไอ้เหี้ย
นะสวยนะเออหมดหมด
นี่ข้างหลังอีก
มาไปพร้อมกันไปพร้อมกัน
บวกบวกบวกสลับแขนบวกเลยหมอ
เฮ้ยลุ่มดิลุ่มดิ
โอ้โห
ก็หลบ
ไอ้เหี้ย
แตกหมดแตกหมด
เก็บหนูด้วยตัวนึงอยู่
กูพีทให้แล้วไอ้พจมานอ่ะที่เหลือฝากด้วย
โอ้มันตายห่าไปก่อนที่จะพูดอีก
ทำเป็นเสริม
โอ้โหแข็ง
โดนบินตีโดนบินตีฟรี
เออมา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 
รีบออกมาตอนนี้เร็วตอนนี้กำลังนัวเลย
แข็งแข็งอยู่
อย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายนะ
ยังครับยังครับรออยู่ครับ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะไปไหนกันหมดล่ะ
ไอ้เหี้ยเขาตายห่ามาแล้วไอ้สัตว์
ตาย
อย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายนะ
อย่าเพิ่งตายแปลว่าไอ้เหี้ยวัดก้าวิ่งมาแข่งไอ้เหี้ยยังไม่ทันตีเลยสัตว์
ไม่ไรถ้าเกิดว่าเราไม่หายใจช่วยออร่าเซกให้ด้วยนะ
วิ่งมาถึงแข่งเลย
เดี๋ยวทำอ่ะ
แปลกๆนะ
เกี่ยวอะไรกัน
มันต้อง ซี พี อาร์ ไม่เหรอพี่
ใช่ไหมคืออะไรนะ
ซี พี อาร์
มันต้อง ซี พี ยู ไม่ใช่หรอ
เอ้ยไม่ใช่ ยู พี ซี เหี้ย
ไอ้เหี้ยแต่ละคนกูมีใครเชื่อถือได้บ้างเนี่ยไอ้สัตว์เลย
โหทำแดงอยู่อ่ะไม่ถึงด้วยเมื่อกี้
ห่วยเอ้ยเตะไม่ตายสัตว์เอ้ยแทงไม่ตายเหี้ย
ไอ้ใหม่ไม่เอาหนอนมาลงวะเว้ย
โพสโพสผมกำลังตามอยู่พี่เทพพี่เทพมา
ผมกำลังจะบุกบ้านนะคะผมกำลังจะบุกบ้าน
ได้ครับได้ครับวิ่งไปเลยครับเดี๋ยววิ่งตาม
ปกป้องด้วยนะครับ
โอ้ช่วยเหลือตัวเองก่อนได้ไหม
โอ้โหบ้านแม่งสะอาดจัดเลย
ขวาขวาขวาสวยหนุ่ม
นะพิษมันสิอีเหี้ยเออถ้ามันไม่ตายนะอีสัตว์
เอาแกก็แรงเกินใจเย็นๆ
เฮ้ย
กูคิดว่าจะจิ้มทีเดียวตายไง
ทำไมต้องด่าคนแก่ด้วยวะ
ตายยังหนก
ตายตาย
ตายยัง
ตายตาย
หมายถึงมันเหรอ
ตายมันนะตาย เรารอดเรารอด
แกแล้วแกแล้วแกแล้ว
โอ้โหแข็ง
อ้าววิ่งหนีในมือไอ้เหี้ยฟรี
โอ้โหติดโบสิบซ่องไอ้เหี้ย
หมดแล้วนอนในบ้าน
พี่เจียวซับอยู่พี่เจียวซับอยู่สวย
แข็งแข็งตีเอ้ยทำไมตีธรรมดาเลยเนี่ยกูฮัลโหล
ไอ้เหี้ยทำไมหมอกูไม่ตายเลยวะไอ้เหี้ยกูยืนฮิวอยู่เนี่ย
ตีปั้นตีปั้นตีปั้น
ตีอยู่ครับวาก้าวาก้าซอยซอยซอย
ฮะ
ซอยป้านซอยป้านไอ้สัตว์เอ้ยเนี่ย
ซอยปั้น
ไอ้เหี้ยต้องทำ
เสียงไม่ใช่นะเสียง
ไอ้เหี้ยต้องทำเสียงสิบแปด
ซีดอ่ะ
เออต้องทำเสียงสิบแปดนะไอ้สัตว์
มันมาแล้วมันมาแล้ว
คลิปนี้สิบแปดบวก
โหเรา ป้องกันได้แค่นั้นวะ
ได้สหายอยู่เดี๋ยวเอา
โอ้ยเหี้ยเดิน
สวย
โอ้ธนูไอ้เหี้ย
กูเข้าหลังกูเข้าหลังโอ้โหกูแทงแม่งหลบหลีกอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย
เออสวยเฮียหนูตายก่อนพี่เต๋อต้องมีแดงกับสหายตลอดนะไม่งั้นโดนหนูยิงตาย
โอ้โห
มีอยู่ตลอดเวลาฮะ
หมายถึงสหายเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ทำไมมันเยอะอย่างนั้นนะกูนี่วิ่งกลับเลย
บางติดปอสิตเออเฮียไม่เมา
ไป ลุยออกไปพร้อมกันดี
มันวิ่งไปไหนวะ
ตัววาร์ป
โอ้โห
ไอ้โพไซดอนตายละโอเค
วาร์ปเฉยอ่ะกูวาร์ปไม่หยุด
เกมดี very good
ไอ้หมูหมูออกไปทำคะแนนก็ได้ปั้น
คิงฟิชเชอร์คิงฟิชเชอร์
ไม่มีท่าวิ่งเลยดิ
สวยสวยสวยแข็ง
หมุน
บ้านแล้วอ่ะ
สวยมาก
หมุนไม่
เอาเอาวันเอาวันเอาให้หมดเอาให้หมดไอ้แป้ง
มูยูมูยู
สวยสวยมากสวยมาก
คิริน
โอ้โหวัดก้าแม่งแข็งว่ะวัดก้ายืนอยู่ได้ไงเนี่ย
เออยืนได้ไงวะงงเหมือนกันนะเนี่ย
เออสัตว์เอ้ยเหลือเชื่อมากเลย เอาคนก้าตายแล้วโอเค
แข็งโอ้โหเฮียฮันเตะกู
ชมหน่อยไม่ได้เลยอะวัดก้า
โอ้โหไม่ตายสัตว์ทวนแม่งไอ้เหี้ยตีวาวตีวาวไอ้เหี้ยไม่หลบเลยสัตว์
พี่ท็อปทวน
ทวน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 
โอ้ยสองตัวกูจะเอาใครก่อน
มากูมาช่วย
สวยสวย
เฮดดี้เหรอ
นางฟ้า
อย่าคิดหัวฉันแตงโม
เออนั่นนี่ทำไมมัน
เฮ้ยแล้วไม่ตายวะเหี้ย
โอ้โหเฮียแข็งสัตว์
แม่งเอ้ย
เหี้ยแข็งแข็งตายโอ้โหทวนสองตัว
แล้วกูตายอ่ะ
มันวิ่งมากูแทงมันก่อนที่กูจะเตะมันอีสัตว์
มันขี้หัวฝั่งเดียวกันได้ด้วยเหรอ
ได้พดโอ้โห
เออถอนไอ้เหี้ย
พดในบ้านพดในบ้านพดในบ้าน ไปขวาแล้วพดขวาแล้ว
คิรินคิริน
บ้านเยอะบ้านเยอะอยู่นะบ้านเยอะอยู่นะ
เฮ้ยแข็งนะนะเอานะเอา
เกิด
ธนูอีกตัวหนึ่ง
เอานางฟ้าที่ดีอยู่
โอ้ยเหี้ยเอ้ยโดนธนูยิง
โอ้โหเฮียทวน
สกิดรัก
บ้านเต็มเลย
สกิดรักสกิดรัก
โอ้โหแข็งแล้วไอ้เหี้ย
ในบ้านเต็มเลยในบ้านเต็มเลย
เตะไม่โดนเรียบร้อย
เหี้ย
บ้านมีสองตัว
สองตัวโอเค
มีโพกับสกิดแล้ว
เฮ้ยเหี้ยกูรอดได้ไงวะไอ้สัตว์
แกละแกละแกละ
แกล้งเขาเขา
โอ้โหอีสัตว์สะท้อนคู่เลย
สวยขอขอหมอทำแดงหน่อย
เลยโอ้โหหมอขวาเยอะมาก
ทำแดงหมอทำแดงโอเคมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหเหี้ยพิษได้ทีเดียวเองไอ้เหี้ยแล้วก็ตาย
ไอ้เหี้ยร่วงหมดเลยเหรอสามตัว
ก่อนนะ
ตายดิมีมีผมคนเดียวว่าที่สวนมันนะเมื่อกี้
เกิดหมอทำแดงหน่อย
เฮีย
พี่เดี๋ยวระวัง
โอ้ยเยอะ
โอ้โหกูตายกลางอากาศไอ้เหี้ยโดนทวนโบกไอ้สัตว์
โอ้โหโดนลุม
ไอ้เหี้ยมันติดคือประตู
แม่งยากิวิ่งวิ่งไปใส่ตรงปั้นทำมาแม่งหายวับมันหมดเลย
โอ้โหแปดหมื่น
ไอ้เหี้ยเอ้ยต้องทำแดง
เกิดให้แล้วเกิดให้แล้ว
อืมโดนปั้นว่ะโอ้โหผิดปุ๊บโดนปั้นตาย
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนตีพร้อมกันไอ้สัตว์เอ้ย
มาแล้วมันบุกมาแล้วเข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านเยอะมาก
เฮ้ยพี่โพสพี่โพสเข้าไปตีหมอแล้ว
โอ้ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
อืมไอ้สัตว์โฮกาเด้นไอ้เหี้ย
โอ้ โห พี่โพสพี่โพสอยู่ในบ้าน
โอ้ยไม่ตายแล้ว
โอ้โหบวกสิบสองไอ้เหี้ย
ในบ้านเยอะอยู่นะ
หกหมื่นทำไมไม่ได้ใช้
ไอ้เหี้ยช่วยกู เอาไอ้เหี้ยบักไอ้สัตว์
อันเยอะนะตอนเนี้ยห้าตัวมั้ง
ไอ้เหี้ย
โอ้ยพี่รักพี่รัก
ข่วยกูกำลังจะแทงไอ้เหี้ยวะถอยหลังไอ้สัตว์
โอ้
ไอ้เหี้ยยึดแหม
เอ้ย damage ออกก่อน
ไอ้ที่
โอ้ยโดน
โอ้ยที่เดินสวนอะ
เสริมอยู่เสริม damage
หมดแล้วปะ
อุ้ยตาย
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งพลิกกูยังไม่ติดเลยเหรอวะ
โอ้ไอ้เหี้ย
โอ้โหบวกสิบสองติเขาอยู่ดีบวกสิบสองไอ้เหี้ย
โอ้ยพี่โพสอยู่ในบ้านตาย
หน้าวงหน้าวงแดงโคตรเยอะ หน้าวงแดงโคตรเยอะ
ในบ้านก็เยอะ
ตาย
ประมาณสิบตัวหน้าวงแดงอ่ะมันกำลังเข้าไป
เข้าบ้านแล้วนะเข้าบ้านแล้วนะ
โอ้โห เหี้ยแข็งอีกสัตว์โอ้
ไอ้เหี้ยฝั่งธรรมะเล่นเป็นแบบนิน
โอ้ยแก้หน่อยแก้หน่อยแก้หน่อยแม่
ร้อยอะไร
เราไม่เห็นวะตาย
โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรเยอะ
สวยน้องแจ็คสวย
เยอะไปไหนอ่ะ
ของแจ็คเหี้ยอะไรกูเล่นหมัด
ไม่ค้างโว้ย
น้องเดียวครับพี่แปงน้องเดียวเอง
โอเคครับน้องเดียว
สุดท้ายอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
เสียเวลาค่านินชิบหาย
จีจี
แม่ง
ไม่ไหวเลยอ่ะ
ได้อยู่
จี จี ดับเบิลยู พี
อุ้ยตายยี่สิบ